สวัสดีค่ะ ทุกท่านสบายกันดีนะคะ ก็จริงๆแล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่ปรากฏออกมาผ่านหน้าจอของละครเรื่องดาบพิฆาตกลางหิมะเยอะนะคะ ก็ถึงแม้ว่าละครมันจะจบไปแล้ว แต่ว่ามันก็มีบางจุดที่เขาก็ไม่ได้อธิบายเอาไว้ในละครนะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามันอยู่ในรวมๆแล้ว 12 ตอนที่ถูกทางกองเซ็นเซอร์ของประเทศจีนตัดออกไปนะคะ ก็หวานก็จะพยายามเก็บมาเล่าให้ทุกท่านที่สนใจได้ทราบกันนะคะ ก็สำหรับท่านที่เคยอ่านนิยายมาแล้วนะคะ สามารถเพิ่มเติมข้อมูลได้ตลอดเวลาที่ช่องคอมเมนต์เลยนะคะ ก็แบ่งปันค่ะ ก็ episode นี้นะคะ หวานก็จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเณรน้อยค่ะ ในรูปภาพนั่นแหละนะคะ ที่ถูกนำไปติดไว้ที่หลงหูซานแล้วก็ที่กำแพงเมืองอู่ตี้ด้วย ว่าใครกันน่าเป็นคนวาดรูปนี้ค่ะ แล้วก็ตัวจริงๆเนี่ยตัวตนจริงๆของเขาเป็นใคร ก่อนอื่นนะคะ หวานขอขอบคุณค่ะ คุณหนูนิดสุดานะคะ ที่อุดหนุนแก้วควบคุมอุณหภูมิที่ระลึกของแฟนเพจหวานชูก้าค่ะ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนแล้วก็กำลังใจนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตัวละครนะคะที่ไม่เคยปรากฏตัวอย่างเป็นทางการ แต่ว่ากลับโดดเด่นนะคะ แล้วก็หลายคนอยากรู้ว่า เฮ้ย เป็นใครนะคะ ก็โดดเด่นจริงๆแล้วที่เป็นรูปภาพเนี่ยโดดเด่นกว่าฉูเฟิงเหนียนอีกนะ หวานว่านะ คนผู้นี้นะคะเป็นเณรน้อยที่วาดรูปบนผนัง แล้วก็วาดรูปตัวเองนี่แหละค่ะ วาดไว้ที่ทั้งหลงหูซาน แล้วก็ที่เมืองอู่ตี้ด้วยนะคะ เขาวาดรูปตัวเองค่ะ ก็มีฉากในละครดาบพิฆาตกลางหิมะที่เราจะได้ยินแต่ว่ามีคนพูดถึงนะคะ รูปภาพเณรน้อยนิดหน่อยที่หลงหูซาน ว่าเณรน้อยคนเนี้ยท่านเนี้ยมาปรากฏตัวที่หลงหูซาน แล้วก็มาเขียนอักษร4คำว่าสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ไว้ที่ด้านซ้ายของกำแพง แล้วก็วาดรูปของตนเองไว้ที่ด้านขวาของกำแพงตำหนักเทียนซือของหลงหูซาน เขาเป็นเณรน้อยของเออร์ซานซือหรือว่าวัดเออร์ซานนะคะ ซึ่งคนรุ่นหลังของหลงหูซานบอกว่าห้ามไม่ได้ค่ะ เณรน้อยผู้นี้ไม่มีใครห้ามได้นะคะ คือทุกคนแพ้เขาหมดเลย เขาก็จึงคือคนของหลงหูซานก็เลยต้องปล่อยให้เณรน้อยผู้นี้วาดบนผนังได้อย่างตามความต้องการ เณรน้อยผู้นี้มีนามว่าอูหนานเป่ยค่ะ อูหนานเป่ยเป็นลูกศิษย์นะคะ คนเล็กของพระภิกษุชุดขาวของวัดเออร์ซาน หลี่จงซิน หลี่จงซินเป็นพระอรหันต์กับชาติมาเกิดมีฉายาว่าใต้ล่าไร้พระพุทธเจ้าค่ะ เป็นยอดวิชายุทธในขั้นที่1ขอบเขตวัชระปานีโพ มีกายาเป็นเพชรอมตะนะคะ กายาเพชรอมตะ แม้แต่เฉาฉางชิงนะคะ ฝีมือของเฉาฉางชิงที่ใครๆก็ว่าแน่เนี่ยก็ยังไม่สามารถทำอะไรหลี่จงซินได้เลยค่ะ ก็คือไม่รู้สึกระคายเคืองอะไรเลยนะคะ อูหนานเป่ยเนี่ยศิษย์ของเขาถึงแม้จะดูภายนอกว่าซื่อๆแต่ความจริงแล้วเนี่ยสติปัญญาล้ำเลิศมากๆ เป็นผู้ที่สามารถจะสำเร็จตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ได้นะคะ แต่ว่าค่ะมีแต่อีกแล้วค่ะ อูหนานเป่ยอ่ะเขาชอบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าหลี่เซียว หลี่เซียวเป็นลูกสาวของหลี่จงซินนี่แหละค่ะ นี้อูหนานเป่ยนะคะ ก็เขียนประโยคที่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดบนหลงหูซานเนี่ยก็เพื่อเอาใจนะคะ หลี่เซียวนั่นเอง ในนิยายต้นฉบับนะคะ อูหนานเป่ยได้ปรากฏตัวมาตั้งแต่ที่ชูเฟิงเนียนแล้วก็เหล่าหวงอ่ะท่องยุทธจักรครั้งแรกแล้วล่ะค่ะ แล้วทั้งหมดได้กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ ตั้งแต่ที่สภาพของฉูเฟิงเนียนยังเป็นขอทานอยู่ เพราะว่าคุยกันแล้วถูกคอค่ะ ไอ้ฉากที่หลงหูซานนี้นะคะ มันก็ต้องเป็นฉากที่ได้กลับมาได้พบกันนะคะ เป็นครั้งที่2แล้วก็น่าจะมีการถ่ายทำนะสำหรับหวานหวานมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะถ่ายทำถ้าไม่ถ่ายทำก็คงจะไม่เน้นแผนกล้องไปที่คำประโยคที่ท่านเณรเขียนแล้วก็รูปภาพของเณรนะคะ แต่ว่าคงตัดทิ้งไปนั่นแหละนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นก็อย่างที่หวานบอกว่าเอ๊ะมันคงไม่ขนาดนี้ค่ะ ชาติที่แล้วนะคะ เขาเป็นลูกศิษย์คนสุดท้ายของพระพุทธเจ้าค่ะ แล้วก็เขากลับชาติมาเกิดเป็นอูหนานเป่ยนะคะ แล้วดังนั้นเขาก็เลยมีคุณสมบัติพร้อมที่จะได้เป็นพระอรหันต์แน่ๆในอนาคตค่ะ แต่ว่าสุดท้ายนะคะ เขาเลือกที่จะไม่เข้าสู่การตรัสรู้นะคะ คือไม่เป็นพระอรหันต์ก็เพื่อคนที่เขารักนะคะ หญิงที่ชื่อว่าหลี่เซียว ก็มีบทบาทที่สำคัญค่ะในการเดินทางไปท่องนะคะ เป่ยหมังของชูเฟิงเนียน ก็ในซีซั่นต่อไปที่เราจะได้ดูนะคะ ซึ่งในที่เป่ยหมังเนี่ยเดี๋ยวพวกเขาก็จะได้พบกันอีกหลังจากที่ได้พบกันที่หลงหูซานค่ะ แล้วอูหนานเป่ยนะคะ ก็ได้ช่วยชูเฟิงเนียนต่อสู้กับศัตรูในเป่ยหมังด้วยนะคะ ก็ไม่แน่ค่ะ พวกเราอาจจะได้เห็นเณรน้อยนะคะ อูหนานเป่ยปรากฏตัวผ่านหน้าจอให้พวกเราได้ชมกันในดาบพิฆาตกลางหิมะซีซั่น2ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าศัตรูค่ะที่รอชูเฟิงเนียนอยู่ที่นั่นเนี่ยมีมารที่เป็นอมตะอยู่หลายตนเลยนะคะ โอ้โห คือเป็นลงมาจากสวรรค์กันเรียบร้อยมารออยู่ที่นั่น ก็เพราะว่าจักรพรรดินีเป่ยหมังอ่ะเขาก็มีนางก็มีวิธีที่จะค้ำจุนดวงชะตาของราชวงศ์นางเหมือนกันนะคะ ก็เหมือนกับที่ทางราชวงศ์หลี่หยางต้องเสริมใช่ไหมคะ เสริมไอ้ พลังมังกรอะไรอย่างเงี้ยทางจักรพรรดินีเป่ยหมังเขาก็เสริมเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเป่ยหมังถึงมีความเข้มแข็งมากขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงโน้นค่ะมีมารนะคะเรียกว่า Immortal ที่เป็น demon อยู่เพียบเลยนะคะรอฉูเฟิงเหนียนอยู่ค่ะก็สำหรับคอนเทนต์นะคะที่ได้รับการแนะนำมาจากทุกท่านที่คอมเมนต์นะคะก็หวานก็จดเอาไว้นะจดไว้หมดแหละแล้วก็จะค่อยๆทยอยจัดคำตอบไปให้นะคะเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆใจเย็นๆเรายังอยู่ไปด้วยกันอีกนานค่ะก็อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวก็เข้าใจทุกอย่างได้เองค่ะมัน เนื้อเรื่องมันไม่ได้ยากอะไรนะคะเดี๋ยวรักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะและเดี๋ยวไว้พบกับหวานใหม่ในตอนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ